เรียกได้ว่าความรักกำลังหวานกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคู่รักป้ายแดงอย่าง พีเคปิยวัฒน์กับมีเรียม ฮักเซลกาที่ช่วงนี้ไปไหนไปกัน ตัวติดกันตลอดแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา มีเรียมก็ออกงานอีเวนต์ควงคู่กับ พีเค แถมครั้งนี้หนุ่มเข็มเพชรพี่ชายของ พีเค ก็มาด้วยค่ะ ทำสยบข่าวลือที่ว่าพี่ชายไม่ปลื้มไปแบบสวยๆ ซึ่งสาวมีเรียมก็ได้เปิดใจถึงความสัมพันธ์อีกครั้งว่า ตอนนี้ก็ดูแล พีเค ไปเรื่อยๆ มันก็ดีขึ้น ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสถานะ มองความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ ในขณะที่อยู่ด้วยกันเป็นหลัก เปิดใจให้ พีเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุยด้วยกัน อยู่ด้วยกันตลอด ถ้าวันไหนสถานะเป็นแฟนจริงๆ ก็พร้อมอยู่แล้ว ยืนยัน พีเค เป็นผู้ชายที่น่ารัก เทคแคร์ ดูแลดีมาก ในขณะเดียวกัน เราก็ดูแลเขาเหมือนกันนะ ทั้งฝั่งครอบครัวของ พีเค เอง พี่ชาย พีเค ก็ดูแลทุกคนดีหมด บ้านนี้เขาให้เกียรติมากๆ จึงคิดว่ามันมีอีกหลายๆมุมที่ไม่มีใครเห็น บางทีเราก็แบบ ทำไมไม่มีใครเห็นในมุมที่ตัวเองเห็นบ้าง อยากให้คนเห็นมุมน่ารักน่ารักของ พีเค ส่วนตัวมีเรียมบอกว่าพอเห็นมุมนี้ก็ตกหลุมรักทันที และมีเรียมก็ยังการันตีว่าตั้งแต่รู้จัก พีเค พีเค ไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นผู้ชายที่จริงจังและทุ่มเทมากๆ คิดว่าผู้ชายทุกคนต้องการความรัก ไม่ใช่แค่ผู้ชายหรอก ทุกคนต้องการการเอาใจใส่ดูแลและตอนนี้ พีเค แข็งแรงขึ้นและพร้อมเดินไปข้างหน้า และห้ามไม่ได้ว่าวันหนึ่ง พีเค ไปเจอใครที่มีความสุขกว่า เจ็บที่ใจก็แก้ที่ใจ จะไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เศร้า ส่วนเรื่องประเด็นที่หนุ่ม พีเค ไปคอมเมนต์เฟซบุ๊กสาวโยเกิร์ต อดีตภรรยาสุดสวย ว่า beautiful มีเรียมเห็นด้วยว่าก็เขาสวยจริงๆ และเขาอยู่ด้วยกันมานาน และเรื่องนี้ก็โอเคมากๆ บางทีเราก็ยิ้มให้กับความทรงจำเก่าๆ แล้วก็หัวเราะ หรือแม้กระทั่งร้องไห้ให้กับความทรงจำเก่า มีเรียมก็บอกอีกว่าลูกสาวเข้ากับ พีเค ได้ดีมาก ทั้งๆที่เป็นคนกลัวผู้ชาย ไม่ชอบเข้าใกล้ ปกติลูกสาวเป็นคนที่กลัวผู้ชายมาก ไม่เข้าใกล้เลย แต่มาวันนี้พอหนุ่ม พีเค มาเข้าใกล้ กลับกลายเป็นว่าเข้ากันได้กับลูกสาวเลยทีเดียวค่ะ และมีเรียมก็เสริมอีกว่า เชื่อว่าพี่พีเคเขาเป็นคนน่ารัก เขาทีทลูกสาวและครอบครัวเราดีหมด ซึ่งเราก็ทำเหมือนกัน เราก็ทีทครอบครัวเขากับแบบเต็มที่เหมือนกัน ส่วนข่าวลือที่ว่าหนุ่มพี่ชายของพีเคไม่ค่อยปลื้มตน มีเรียมยันคุยกันส่งอัปเดตเรื่องพีเคให้ตลอดจริงๆ มีเรียมว่ามันเป็นการตีความของสื่อนะคะ ณ เวลานั้นแต่มีเรียมว่ามีเรียมมาดี มาดูแลเขา แต่มีเรียมก็บอกพี่พีเคว่าคอมเมนต์แย่ๆ มีเรียมไม่ได้สนใจเลย มีเรียมสนใจแค่ครอบครัวเขาอย่างเดียว สาวมีเรียมก็นับได้ว่าเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ และเชื่อใจในตัวของคนรักของเธอมากๆ และเจ้าตัวก็เข้ามาในช่วงจังหวะชีวิตที่หนุ่มพีเคต้องการใครสักคนที่พร้อมเข้าใจเขา และพร้อมอยู่เคียงข้างเขาพอดี ก็ขออวยพรให้รักของทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอให้หนุ่มพีเครักและดูแลสาวมีเรียมให้สมกับที่สาวมีเรียมเชื่อใจและไว้ใจนะคะ